สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง 2025 ทัวร์ช่องที่พาคุณไปรู้จักกับรถยนต์และยานยนต์รุ่นใหม่ๆจากทั่วโลกไม่ว่าจะเป็นรถยนต์รถจักรยานยนต์หรือแม้กระทั่งรถทางทหารเราจะพาคุณไปสำรวจข้อมูลอย่างละเอียดทั้งดีไซน์สมรรถนะฟีเจอร์เด่นรวมถึงราคาจริงในแต่ละประเทศถ้าคุณชอบคอนเทนต์เกี่ยวกับยานยนต์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับ วันนี้เราจะพาทุกคนมารู้จักกับรถกระบะที่เรียกได้ว่าเป็นตำนานของประเทศไทยและเป็นหนึ่งในรุ่นที่ขายดีที่สุดตลอดกาลนั่นก็คือ TOYOTA HILUX รถกระบะสายพันธุ์แกร่งที่อยู่คู่คนไทยมาหลายสิบปีมีความน่าเชื่อถือสูงใช้งานได้สารพัดประโยชน์ไม่ว่าจะเป็นงานบรรทุกงานเกษตรงานธุรกิจหรือใช้ในชีวิตประจำวันก็สามารถตอบโจทย์ได้ทั้งหมด TOYOTA HILUX ในปี 2025 ยังคงพัฒนาต่อยอดจากพื้นฐานเดิมที่แข็งแกร่งอยู่แล้วโดยมาพร้อมกับดีไซน์ที่ทันสมัยมากยิ่งขึ้นเพิ่มความโฉบเฉี่ยวและความบึกบึนในคราวเดียวกันด้านหน้าออกแบบใหม่หมดกระจังหน้าขนาดใหญ่พร้อมไฟหน้าเลดรูปทรงใหม่ที่ดูทันสมัยเส้นสายบนฝากระโปรงที่ดูแข็งแรงเสริมให้ภาพลักษณ์โดยรวมของรถดูดุดันพร้อมลุยทุกเส้นทางในด้านภายในห้องโดยสาร TOYOTA HILUX 2025 มาพร้อมกับการปรับโฉมใหม่เช่นกันโดยเน้นความสะดวกสบายในการใช้งานภายในตกแต่งด้วยวัสดุคุณภาพสูงหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto มีระบบนำทางกล้องมองหลังและระบบความปลอดภัยเต็มรูปแบบเบาะนั่งออกแบบมาให้รองรับสรีระอย่างดีเยี่ยมแม้จะขับขี่ในระยะทางไกลก็ยังคงรู้สึกสบาย TOYOTA HILUX 2025 ยังมาพร้อมกับระบบขับเคลื่อนที่หลากหลายโดยมีทั้งรุ่นขับเคลื่อน 2 ล้อและ 4 ล้อให้เลือกใช้เครื่องยนต์ดีเซลขนาด 2.4 ลิตร และ 2.8 ลิตร ที่ให้กำลังสูงสุดถึง 204 แรงม้าจับคู่กับเกียร์ธรรมดา 6 สปีด หรือเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีด รองรับการใช้งานได้ทั้งในเมืองและเส้นทางออฟโรดอย่างยอดเยี่ยม มีระบบช่วงล่างที่ได้รับการปรับจูนใหม่ ให้การขับขี่ที่นุ่มนวลแต่ยังคงความแข็งแกร่งเรื่องของระบบความปลอดภัย TOYOTA HILUX 2025 ก็จัดเต็มไม่แพ้ใครโดยมาพร้อมกับระบบ Toyota Safety Sense ที่ประกอบด้วยระบบเตือนการชนด้านหน้าพร้อมเบรกอัตโนมัติระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลนระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผันรวมถึงระบบเตือนเมื่อมีรถอยู่ในจุดบอดและระบบเตือนขณะถอยหลังมีถุงลมนิรภัยรอบคันโครงสร้างตัวถังนิรภัยที่แข็งแรงตามมาตรฐานของโตโยต้า สำหรับ TOYOTA HILUX ปี 2025 ยังมีให้เลือกหลายรุ่นย่อยไม่ว่าจะเป็นรุ่นมาตรฐานรุ่น Smart Cab และรุ่น Double Cab ซึ่งตอบโจทย์การใช้งานที่แตกต่างกัน ตั้งแต่ใช้งานเพื่อการพาณิชย์ไปจนถึงใช้งานแบบครอบครัวที่ต้องการรถที่ทั้งแรงและสะดวกสบาย นอกจากนี้ยังมีรุ่นพิเศษอย่าง Hilux REVOROCCO ที่มาพร้อมกับชุดแต่งสปอร์ตแบบจัดเต็ม ล้ออัลลอยขนาด 18 นิ้วกันชนหน้าหลังแบบเฉพาะรุ่นแผ่นกันกระแทกใต้ท้องรถรวมถึงช่วงล่างที่ยกสูงขึ้นมาเล็กน้อยเพื่อความพร้อมในการลุยทางวิบาก มาดูในเรื่องของราคากันบ้าง TOYOTA HILUX ปี 2025 มีราคาจำหน่ายในประเทศไทยที่หลากหลายตามแต่ละรุ่นและสเปค โดยเริ่มต้นตั้งแต่รุ่นมาตรฐานที่ราคาประมาณ 599,000 บาทไปจนถึงรุ่นท็อปสุดอย่าง Hilux REVOROCCO ขับเคลื่อน 4 ล้อที่มีราคาสูงสุดประมาณ 1,270,000 บาท ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่สมเหตุสมผลมากเมื่อเทียบกับสมรรถนะ ความทนทานและฟีเจอร์ที่ให้มา ถ้าคุณกำลังมองหารถกระบะที่ครบเครื่องทั้งในแง่ของสมรรถนะความคุ้มค่าความปลอดภัยและความน่าเชื่อถือ TOYOTA HILUX คือหนึ่งในตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้าม และที่สำคัญคือการมีศูนย์บริการและอะไหล่ที่ครอบคลุมทั่วประเทศ ทำให้การดูแลรักษารถเป็นเรื่องง่ายในระยะยาว นอกจากนี้ TOYOTA HILUX ยังมีชื่อเสียงในตลาดโลกโดยเฉพาะในประเทศแถบตะวันออกกลาง แอฟริกาออสเตรเลียและเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ด้วยชื่อเสียงที่สั่งสมมานานในด้านความอึดทนทานใช้งานได้ในทุกสภาพอากาศและภูมิประเทศ ทำให้เป็นที่นิยมอย่างต่อเนื่อง ในปี 2025 นี้โตโยต้าเองก็มีแผนในการผลักดันให้ HILUX เข้าสู่ยุคใหม่ของรถกระบะที่ไม่ใช่แค่แข็งแรงและทนทานเท่านั้น แต่ยังต้องเป็นรถที่ตอบโจทย์คนรุ่นใหม่ที่ต้องการความสะดวกสบาย เทคโนโลยีล้ำสมัยและรูปลักษณ์ที่ทันสมัยมากยิ่งขึ้น และในอนาคตเราอาจได้เห็นไฮลักซ์รุ่นที่ใช้ระบบขับเคลื่อนไฟฟ้าหรือไฮบริด ซึ่งจะช่วยลดการปล่อยคาร์บอนและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมากขึ้น โดยไม่ลดทอนสมรรถนะของรถเลยแม้แต่น้อย โตโยต้าเองก็เคยมีการเปิดตัว Hilux Hydrogen Fuel Cell ต้นแบบในบางประเทศแล้วซึ่งถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีสำหรับอนาคตรถกระบะพลังสะอาด ทั้งหมดนี้คือรายละเอียดเกี่ยวกับ TOYOTA HILUX ปี 2025 ที่เรานำมาฝากกันในวันนี้หวังว่าจะช่วยให้เพื่อนๆที่กำลังมองหารถกระบะรุ่นใหม่ๆได้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์ในการตัดสินใจ และหากคุณมีประสบการณ์การใช้งาน TOYOTA HILUX รุ่นใดมาก่อนก็สามารถแชร์ความคิดเห็นไว้ในคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับ ก่อนจะจบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง 2025 ทัวร์ของเราไว้ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่เราจะอัปเดตยานยนต์รุ่นล่าสุดจากทั่วทุกมุมโลก สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ